โอเคครับผม สวัสดีครับทุกคนกลับมาผมนายกล่องส้มนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม You and Me ก็ผมไปเจอใน EGO ไง ผมก็เลยลองโหลดมาเล่นดู โอเค มา New Game กัน คุณเราได้คุณได้ก้าวเท้าเข้ามาในโบสถ์ที่ดูเก่าแก่ โบสถ์นี้ก็เป็นที่ที่แสวงหาถึง เทพธิดาอาเคีย เธอนั้นเคยที่จะอยู่กับผู้คนเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่า มีตอนนี้เธอเหลือเพียงแค่อะไรวะ นิทานปรัมปราเหมือนแบบตำนาน ในหมู่ผู้คนคุณตัดสินใจที่จะสำรวจที่แห่งนี้เพราะว่า ใครจะไปรู้อ่ะว่าทำไมอ่ะ อะไรนะความน่าสงสัยความกล้าในทางที่จะลองหรือว่าความศรัทธา แต่ว่านั่นก็ไม่สำคัญหรอกเพราะว่าคุณอยู่ที่นี่ตอนนี้แล้ว เพราะฉะนั้นคุณควรที่จะหาโอกาสแล้วก็ดูรอบๆนะว่ามีอะไรอยู่แถวนี้ Control Arrow key to move Enter to next shift to โอเค อืม ก็มีอะไรที่เส้นสังเวยได้ครับตรงนี้ นี่อะไรเนี่ย ภาพ เป็นภาพของเทพธิดาอาเคนาที่กำลังต่อสู้กับปีศาจร้ายธรรมดา เธอหยิบของเธอแง่งแล้วก็ปกป้องผู้คนของเธอ คุณจ้องมองไปที่เทพธิดาดู แล้วก็ สัมผัส เพราะงั้นคุณก็เริ่มจะจำอะไรได้บางอย่าง หยุดดูภาพไปแล้วตอนที่ฉันเริ่มจะอายแล้ว อะไรงอข้างรักเทพธิดาอะไรเงี้ยเหรอ หอก คุณดูไปแค่วิก็รู้สึกเหมือนคุณจะโดนสิงดึงดูดเข้าไป คุณอยากได้หอกไปป้องกันตัวเองนั่นเหรอหรือบางทีอาจจะเป็นแค่ของที่ระลึกสำหรับคุณอ่ะ อืม เอ๊ะนี่อะไรอ่ะ อุ้ยเหี้ย อ๋อใช้หญ้าในการกัดได้แล้วครับแก้ puzzle นี่อะไรเนี่ย นี่คือการอะไรเงี้ยเหมือนว่าแค่การ มีถือพวกธัญพืชแล้วก็หนังสือด้วย พวกสั่งเธอสอนผู้คนเกี่ยวกับ การก่อสร้างการเพาะปลูก ทำให้พื้นที่นี้มีความสงบ คุณมองสิ่งนี้คุณรู้สึกหิวขึ้นมา แต่สิ่งได้คือดูได้จากการที่คุณคลองร้องเลยเนี่ยตอนเนี้ย มีหนังสือเก่าๆอะไรวะเนี่ย คำพูดสนใจเมืองการก่อตั้งเมืองภายใต้การดูแลของท่านอาเคีย คุณเอาหนังสือนั้นไปด้วย เอ๊ะเอาหนังสือมาทำไมเนาะ โอเคมา มันมี mechanic อ๋อกล้องเปิดกล้องปีโอเค โอเคตรงนี้เรายังไม่รู้ปีฮะ น่าจะมี เอ้ย item เออเนาะน่าจะดูได้ปะ ปี106โอเค ง่ายๆเนาะ โอเคเปิดได้แล้ว อะไรเอ่ย เป็นภาพผนังที่ข้างอาเคียกำลังเร่ง พินของเธออยู่เธอชอบที่จะ แสดงให้ผู้คนของเธอได้เห็นนะถึงความสดสุขของชีวิต เธอนั้นให้ความกล้ากับพวกเขาที่จะสำรวจรอบๆในโลกที่เขาอยู่นั้นแต่ว่าทำไม ลุงดูไม่มีความสุขเลยเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เลยล่ะ ฮะหมายความว่าไงวะ พินของอาเคีย ไม่เหมือนกับหอก มันเป็น artifact ของจริงเลยแหละ คุณเด้งแล้วก็ลองเด้งคุณตัดสินใจที่จะเอามันไปด้วยเพราะว่าคุณรู้สึกคุณกลัวอะไรสักอย่าง จะไปเส้นสังเวยเลยไหม เหมือนเราได้ของมาครบแล้ว เซอร์ไพรส์จังเลยนะไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณมองไปที่แข้งพิธี คุณที่สุดคุณก็จำได้ว่า คุณต้องเอาของไปวางไว้ที่แข้งต่างหากไม่ใช่เด้ง หรือไม่ ทำไมคุณนั่งที่แข้งอย่างนั้นล่ะ คุณดูพอใจกับไอเดียของคุณมากเลยนะ เดี๋ยวไม่ใช่อย่างที่เธอพลิกอีกแล้วมัน ก็สามารถเป็นขึ้นเส้นสังเวยได้เหมือนกันนะ ตอนไก่ของคุณตอนที่คุณ ยังยื่นเส้นสังเวยให้ คุณก็จะไอ้ฉันจะเปิดประตูให้แล้วกันนะ ได้เหรอวะ น้องแม่งเส้นสังเวยตัวเองนะหนึ่ง คุณดูที่โลงศพข้างหน้าคุณ ที่ล้อมรอบไปด้วย ดอกไม้ไวโอเลตเต็มไปหมดเลยคุณจะเปิดไหมเปิดดิ คุณแอบมองเข้าไปในโลงศพ ที่ร่างกายของฉันนั้นอยู่ฮะอ้าวเราเป็นเทพเหรอ อย่างไงก็ตามคุณดูเหมือนที่จะ เปิด โลงศพฉันไปหน่อยไหมเนี่ย ทำไมไม่พูดอะไรเลยล่ะ ในทางกลับกันเธอจ้องมองฉันตาโตด้วยเลยนะเนี่ย เออขอโทษทีนะ มันไม่ง่ายเลยที่จะ ทำให้รักษาสภาพมนุษย์ได้ขนาดเนี้ย เวลางานขนาดเนี้ย เพราะฉะนั้นบอกฉันหน่อยสิว่า ทำไมเธอถึงมาหาฉันอย่างนั้นเหรอ แทนที่จะเป็นคำตอบ คุณงั้นก็จะจ้องหน้าฉันต่อไป เออฉันนี่น่ามองหากันเลยเหรอ ทำไมเธอถึงมาที่นี่อย่างนั้นเหรอหืม เซอร์ไพรส์มากเลยสำหรับฉันที่ มีคนจ้องตาฉันขนาดนั้น กั้งเทพธิดา ฉันขอโทษนะฉัน หวังว่านี่คงจะไม่หยาบคายนะ แต่ว่า ฉันถูกไอ้นี่ ฉันถูกดึงดูดด้วยความสวยงามของคุณอ่ะ รูปร่างของคุณนั้นช่างงดงามเหลือเกินแต่ว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่สวยจังเลยนะ ฉันเหรอสวยงั้นเหรอ เอาจริงดิ นี่ก็เป็นเวลางานแล้วนะที่ตั้งแต่ที่ฉันได้ยินอะไรแบบเนี้ยนะ อ่ะโทษทีนะ ฉันรู้ว่าฉันคงที่จะแบบพึมพำแล้วก็ต่อไป ไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรหรอก ทำไมเธอถึงมาที่นี่ล่ะ หลังจากนั้น พวกเราก็ได้เริ่มคุยกันอ่ะใช่จะเริ่มยังไงดีล่ะ ใช่ตอนที่ฉันนั้นเป็นเด็กอ่ะ ฉันได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวของท่านเทพธิดาผู้ยิ่งใหญ่อาเคีย ตอนที่คุณนั้นได้ต่อสู้กับปีศาจและช่วยผู้คนค้นพบเมืองแล้วก็สอนพวกเขาเกี่ยวกับการมีชีวิตรอดการมีชีวิตแล้วก็จุกจิตวิญญาณของเขาด้วยการเล่นดนตรีของคุณแล้วก็ ฮะ น่าคิดถึงจังเลยนะ ฉันคิดว่าไม่มีใครรู้เกี่ยวกับเรื่องราวเก่าๆนี้อีกแล้วนะเนี่ย ก็ฉันคิดว่าครอบครัวของฉันก็เป็นส่วนหนึ่งของการบอกเล่าอะไรพวกนี้นะเพราะฉะนั้น พวกเราก็เลยค่อนข้าง มีข้อความศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยู่เยอะเลยแหละนะ อย่างไรก็ตามฉันก็ยิงว่าคุณอ่ะสุดยอดมากแล้วก็ คุณเป็นคุณแบบคนที่ช่วยเหลือผู้มีเมตตามากๆเลยตั้งแต่ตอนที่ฉันยังเด็กอ่ะ แต่ว่าหลังจากที่เรียนจากในหนังสือไปแล้วฉันก็ จากที่ลองค้นพบดูก็เลยลองสำรวจดู แล้วเพื่ออ๋อเหมือนแบบประมาณว่าค้นพบว่า สามารถเขาสามารถคังคอนให้ถ้าเกิดมีเครื่อง สิ่งสังเวยที่เหมาะสมเพราะงั้นเธอก็เลยมาที่นี่เพื่อให้ความปรารถนาเธอเป็นจริงสินะก็ได้ ก็ควรคาดหวังได้อยู่แล้วล่ะนะอย่างไรก็ตาม นี่ก็เป็นเหตุผลที่ วิหารนี้ถูกสร้างขึ้น แต่ว่าฉันก็ช่วยไม่ได้หรอกนะ อย่างไรก็ตามฉันรู้สึกว่าอารมณ์เสียนิดหน่อย ในเรื่องของยังไง อะไรก็ได้ ฉันคงต้องทำให้เธอผิดหวังสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าฉันไม่สามารถทำให้ความปรารถนาเป็นจริงความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่นั้นเป็นจริงได้หรอกนะ มันอาจจะต้องใช้พลังของฉันพลังของฉันลดน้อยลงไปวันต่อวันไง อ่ะไม่เดี๋ยวก่อน คุณเข้าใจผิดแล้ว สิ่งที่ฉันอยากจะพูดก็คือ ฉัน นับถือคุณจากลึกๆเลยนะ การช่วยเหลือของผู้คนของคุณแล้วก็การทำงานหนัก นั้นทำให้ มีความสุขมาก แล้วก็รวมถึงกับพลังพระเจ้าของคุณ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าใครสักคนหนึ่งถึงจะมีใจที่เมตตาแบบนี้ยังคงเหลืออยู่ แต่ผู้คนเหล่านั้นก็ทอดทิ้งคุณเนี่ยนะ เธอไม่ผิดหรอก ยังไงก็ตามมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่กระทันหันนะ ตอนที่ฉันนั้นได้สูญเสียพลังงานผู้คนนั้น ก็เริ่มที่จะ ไม่ศรัทธาฉันอีกต่อไป นั่นน่ะก็เป็นเรื่องปกติของกาลเวลานี่แหละนะ เพราะงั้นทำไมถึงต้องโศกเศร้าแล้วก็ไอ้ไม่รู้ upset นี่คือแบบอารมณ์ไม่รู้สึกเสียใจอะไรพวกนี้ด้วย เพราะงั้นถ้าอย่างนั้น ในฐานะที่เป็นผู้สืบทอดฉันอยากที่จะขอบคุณคุณ โดยที่จะให้พรกับคุณ ฮะ เธอ มนุษย์อย่างเธอนะ ที่จะทำให้ความปรารถนาของเทพเจ้าเป็นจริง นี่เป็นเหตุผลชนะที่ว่าทำไมคุณเธอถึงได้สังเวยตัวเองอ่ะ ใช่ แล้วอย่างเงี้ยกลางฉันไม่มีอะไรบางอย่าง ฉันไม่มีอะไรเลยอ่ะและฉันก็คงจะให้ของที่ ฉันก็ไม่อยากที่จะเอาของที่แบบเป็นของคุณมาซึ่งสังเวยหรอกนะ แต่ว่าเหตุผลหลักๆของฉันก็คือฉันอยากที่จะ ฉันอยากที่จะสังเวย ฉันให้คุณแค่นั้นแหละ จะเป็นอะไรก็ได้ แต่ หรือแม้กระทั่งเป็นอะไรบางอย่างที่ยากๆอย่างการทำให้ศาสนาของคุณกลับมาได้ฉันก็จะครอบครัว สิ่งที่ฉันต้องการมาตลอดก็คือสิ่งที่เรียกว่าครอบครัว เมื่อได้มองกลับไปในชีวิตของฉันตอนที่ฉันอยู่ตรงนี้ฉันนั้นมีความสุขมากๆที่มีผู้คนอยู่รอบๆตัวของฉัน แต่อย่างไรก็ตามคำว่า ผู้คนของฉันมันก็เป็นเพียงแค่ระยะห่างระหว่างฉันกับพวกเขาเท่านั้น ฉันรู้สึกประหลาดใจถ้าเกิดระยะห่างกว่านั้นได้หายไปและเป็นสมาชิกครอบครัวกันจริงๆขึ้นมาแล้วก็ ถ้างั้นแต่ถึงอย่างนั้น seeing your ความรู้สึกโศกเศร้านั้นก็ทำให้ฉันรู้สึกแย่ สำหรับความว่างเหงานั้น ยังไงก็ตาม ไม่มี that is no way that you ไม่มีทางที่เด็กผู้หญิงคนนี้จะมอบให้ได้หรอกนะครอบครัวเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกถ้าอย่างนั้น ฉันไม่คาดหวังให้เธอจะทำอะไรได้หรอกนะ แต่ว่า ฉัน ประทับใจในการกระทำของเธอนะฉันคิดว่ามันเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่มีใครสักคนหนึ่งห่วงกับฉันแบบเนี้ย เอาล่ะ นี่มันก็ ไกลเกินไปสำหรับการขอพรอะไรพวกนี้เลยนะ เธอค่อนข้างที่จะพิเศษเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อุ้ยเหี้ย ก่อนที่ฉันจะ ตัดสินใจว่าฉันจะไปไหน เธอก็ กุมมือฉันไว้แล้วแล้วก็ดึงมาใกล้ๆตัวเธอดึงฉันเข้ามาใกล้ๆสัมผัสไออุ่นที่มาจากมือ นั้นทำให้ฉันนั้นสะดุ้งไปเล็กน้อย นี่มันเป็นเวลานานแค่ไหนแล้วที่ฉันนั้นได้จับสิ่งมีชีวิตกันนะ ถ้าเกิดเธอเป็นครอบครัวฉันก็จะให้เธอเหมือนกันมันไม่ยากหรอกนะ ฮะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะ พวกเรามาแต่งงานกันเถอะ เฮ้ยไอ้ยูริอ้าวอ้าวดีงาม อย่างไรก็ตาม มันก็ต้องมีเด็กด้วยใช่ไหมก่อนที่เราจะแต่งงานกันนะใช่ไหม ฉันมองไปที่ตัวเธอแล้วก็ฉันพยายามที่จะประดิษฐ์ประต่อคำพูดของเธอ ทำไมเธอถึงอยากแต่งงานกับฉันล่ะ อ่าเด็กเด็กเนาะเด็กสาวเอ๋ย ฉันคิดว่า เธอคิดอะไรแปลกๆหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่อยากให้เธอทิ้งความรักของเธอเพราะว่าเพียงเธอสงสารฉันหรอกนะ ไม่ไม่งั้นไม่ฟังฉันเหรอ อย่างที่ฉันพูดอะ ฉันจะรับเธอไว้เอง ใช่ แต่ฉันก็ยอมรับคำ เออเอ้ยน้องจูบ ก่อนที่ฉันจะพูดจบเธอก็ขัดฉันโดยการจูบฉัน <laughs> ฉันตกใจมากแล้วฉันก็ ไม่เคยใกล้ไม่รู้จะแสดงท่าทียังไง นี่มันก็เป็นเวลานานแล้วตั้งแต่ที่ มีใครสักคนมาทำอย่างนี้ แน่นอนฉันก็อยากให้เธอนะแต่ว่า เนี่ย ก็แค่ความศรัทธาของฉัน ฉันอ่านเรื่องราวมามากมายเกี่ยวกับเทพธิดาที่มีหัวใจที่แกร่งกล้าและเทพธิดาที่สวยอย่างเธอแต่ว่า ฉันก็มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับคุณนะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วฉันคิดว่าฉันตกหลุมรักคุณในตอนที่ฉันนั้นได้มองมาที่คุณ อะไรนะ แต่ว่ามันก็เพียงแค่ธรรมชาตินะ คุณไม่ต้องมารู้สึกแบบเดียวกับฉันหรอก คุณยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวฉันเลยเพราะฉะนั้นฉันก็คงโทษคุณไม่ได้หรอก แต่ว่าความรักอ่ะมันอยู่ใกล้ แต่ว่าฉันก็ชอบนะที่จะอยู่ ใกล้กับคุณอ่ะแล้วก็ อยากให้คุณรับรู้ไว้ด้วย และบางที ตอนที่ Giving up me to be your และบางทีถ้าเกิดในเวลานั้นมาถึงตอนที่เธอนั้นขอให้ฉันเป็นครอบครัวจริงๆแล้วก็ ฉันไม่รู้นะว่าจะตอบเธอยังไงแต่ว่านี่มันกระหังเกินไปในรู้คือรู้เปล่าวะ เมื่อของฉันรู้สึกแน่นมากแล้วก็ได้ยินเสียง หลังจาก ก็แค่ได้ยินเสียงของเธอแล้วก็มือของเธอ ตรงเนี้ย มันก็รู้สึกร้อนมาก มีครั้งแรกเลยนะที่มีใครสักคนหนึ่งกล้าที่จะทำอะไรแบบนี้ตรงหน้าฉันเนี่ย แต่ว่า ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าฉันชอบมันนะ <laughs> ไอ้เหี้ยแค่แบบ มันก็ไม่ให้ฟังดูแย่หรอกนะ นะจริงเหรอ ใช่ ถ้างั้นฉันก็จะให้เธอดูแลฉันแล้วกันนะ เอ้ย ได้เฉยเฮ้ย เจ๋งสัส อือหือก็เป็นเกมที่ดีนะครับเนี่ย อืม Thank you for playing ครับ โอเค ก็จบแล้วเกมสั้นๆเนาะก็สนุกดีโอเคก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะอย่าลืม เขียนพูดคุยกันเขียนคอมเมนต์กันโอเคผมจะได้มีอะไรมาตอบผมค่อนข้างเบื่อในตอนนี้โอเคไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ